พริกเผาลงไปนะฮะหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะลงไป น้ำมะนาวนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับแนะนำให้ใช้เป็นน้ำมะนาว แท้นะท่านผู้ชมนะถึงจะอร่อยครับน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งครับ อ่ะลงไปครับถั่วป่นนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เป็นพริกป่นนะฮะครึ่งช้อนโต๊ะ ลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำสต๊อกหรือว่าน้ำซุปของเรานะฮะหนึ่งเสียหรือว่าหนึ่งกระบวยนะครับลงไปเลยฮะ วางได้เลยครับ ข้นๆอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะเราก็มาลงเป็นกระเทียมเจียวนะครับนิดนึงด้านบนนี้นะครับตามด้วยพริกไทยป่น ผักชีต้นหอมโรยลงไปครับ วางผักชีสักหนึ่งยอดครับเท่านี้ก็ได้นะฮะสำหรับบะหมี่เกี๊ยวน้ำต้มยำสูตรพริกเผานะครับนี่ท่านผู้ชมน้ำนี่เข้มข้นมากนะครับ สังเกตจากสีนะครับนี่ท่านผู้ชม